คลิปนี้พวกเราจะมาเปิดกล่อง Lucky Box โดด Obby
มาดูกันว่าเราจะได้ของอะไรบ้าง
ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย
พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้พวกเราจะมาสุ่มกล่องโชคดีและมาโดด obby กันนะ
เย้
เย้
มาดูกันเลยนะพวกนายนะว่าเราจะได้ของอะไรบ้างจากการเปิดสุ่มโชคดีนะเว้ย
โอเค ไหนดูซิว่าฉันจะได้อะไร
เออ
ฉันจะได้ลูกโป่งเว้ย
อ๋อย
<laughs> ของยังอ่อนเลยฉลาม
จริงไอ้เล่นเราไปดูบ้างสิได้แล้วว่าดวงจะดีไหม
ขอลองดูเลยเจ็บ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  มาเหมือนกันเปรียบเลย
ดวงพวกนายนี่มันแบบไม่ดีจริงๆเลยนะกล่อง Lucky Box นี่เดี๋ยวฉันเปิดให้ดู
โอ้โห โชว์ของจริงเลยเจ้าก็
ของนาย
เนี่ย ของจริงไหมแล้ว
โอ้เหมือนกันเปรียบเลย
นี่มันไม่ใช่ lucky box มันคือกล่องลูกโป่งใช่ไหมเนี่ย
สุ่มยังไงให้รู้สึกว่าไม่เหมือนสุ่มไหมเว้ยแต่ว่าพวกนายดูสีด้านขวาเห็นไหมมันมีให้เรารับของตัวนี้ด้วยนะเว้ยสามารถรับกล่องนี้ได้นะ
ว้าว
โอ้โห
ลองเปิดดูสิได้เลยไหมโอ้โหเป็นน้ำยากระโดด double jump เว้ย
ว้าฉันก็ได้ double jump เหมือนกัน
ฉันก็เหมือนกันเลยอ่ะ
อ้าว
อ้าว
เพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้สุ่มกล่องโชคดีแล้วนะครับสุ่มกล่องล็อกนะทุกคน เวลาเราได้ของมาแล้วใช่ไหมพวกนายเราสามารถเอาของเนี่ยมาทำการโดด obby ได้นะเว้ยนี่แบบนี้เห็นไหม
ว้าว
โอ้โห อาจจะเป็นการล็อกแค่ด่านแรกก็ได้นะเนี่ย
ด่านต่อไปอาจจะไม่ของอื่น
โอเคต้องมาลองดูทุกคนพอเรามาตรงนี้ปุ๊บโอเคของหายไปแล้วมาแล้วก็มาเปิดกล่องต่อไปตรงนี้ได้เลยไงนี่
นี่แน่
จะได้อะไรนะรอบนี้
ไหนดูสิ
โอ้
เหมือนเดิม
มันไม่ใช่ Lucky Box ที่แท้จริง
เอ้ยทุบนายเลยนี่
ตีเลยตีเลย
โอ้ยโอ้ย
โน
โอเค
อ้าวทุบไม่ได้
มันมีอันทุบได้ทุบไม่ได้ไหนลองดูนี้โอเคนี้ไม่ได้เว้ยต้องทุบอันนี้เท่านั้น
อันนี้ทุบไม่ได้เลย
แล้วก็มาเปิดกล่องต่อไปอีกรอบนึงไงรอบนี้อาจจะแบบไม่เหมือนกันก็ได้นะเว้ย
อ้าวได้เหมือนกันอีกแล้ว
เหมือนกันเปียบ โอ้โหเป็นยาตัวเล็ก
โอ้ โอ้กลายเป็นตัวจิ๋วเลย
โอ้ ชักเข้าใจแล้วเว้ยคือแต่ละกล่องก็จะเป็นแบบสถานการณ์แต่ละด่านเว้ยประมาณนั้นแน่
มันก็ดีนะที่ได้ผ่านแต่อยากได้เท่ด้วยอ่ะ
อยากได้แบบไม่ซ้ำกันนะ
โอเคทุกคนกลับมาตัวใหญ่นี้แล้วโดนิเซียต่อไปเป็นไงบ้าง
จะขอได้ว่า
อ๋อหอย
กระแสง
ลูกโป่งอ่ะ
อ๋อ
ไปจัดการ Skibidi Toilet กันเถอะ
<laughs> ไปเลย โอ้ปีนเพื่อน
โอ้ยวิธีปีนเขาแบบใหม่ต้องกล่องสีทองด้านขวานะพวกนั้นเนี่ยมันสามารถกดได้นะเว้ยแล้วเราสามารถสุ่มมันนี้ได้เหรอเนี่ยไหนลองดูสิ อุ้ยฉันได้มาเป็น1 skip ฟรีว่ะ
ว้าว
โอ้ โอ้ยมันมีเปอร์เซ็นต์บอกทางด้านขวาด้วยนะเจ้ากบ
เออ
อ๋อนี่ไงฉันได้ 40% น่ะนะพวกนายได้อะไรวะ
ฉันได้วันไล
โอ้ย1ชีวิตฟรี
ใช
โอ้โห่ ส่วนฉันได้ TNT
ไหนเปิดดูซิ อันนี้ได้เป็นรองเท้า speed มาเอ๊ะ
โอ้
นี่เราสามารถวิ่งอ๋อวิ่งสวนตรงนี้เว้ย
แมน
โอ้ยเร็วมาก
ในเมื่อความแตกต่างในการเปิดกล่องมันไม่มีเลยนะพวกนายนะเดี๋ยวฉันจะขอเป็นโอ้ยกล่องนี้ได้เนี่ย
ใช่เป็นตัวบิน
พวกนายเห็นกล่องด้านล่างนี่มันสีลุงนี่ไหม
ว่าเห็นแล้ว
คือกล่องนี้นะพวกนายนะมันเป็นกล่องเติมเว้ยใช้ Robux ในการเติม799นะอยากรู้ไหมว่ากล่องนี้มันจะแตกต่างกับกล่องธรรมดายังไงอยากรู้ไหม
โอ้อยากรู้สิจะเกิบอ่ะ
ส่วนฉันอยากเอาตังค์ไปซื้อข้าวมากกว่านะ
เพื่อให้คนดูได้เห็นนะคะผมเราจะลองดูว่าสายฟรีกับสายเติมนั้นมันจะแตกต่างกันยังไงนะนางเคซื้อเลยนี่ไหนดูซิว่ากล่องนี้เป็นไงบ้างตั้ง700เลยนะหูแล้วของโคตรเยอะ
โอ้โห ได้หลายอย่างเลยอ่ะเจ้ากบ
เออนายมีอะไรบ้างเนี่ย
ไหนลองดูซิ อย่างเช่นของอันนี้ไว้พวกนายดูดิ
โว้ยเจ็ตแพ็กอ่ะโอ้ โอ้บินไปเลย
ว่ากล่องนี้เอาไปสิ
เจ้ากบนายบินได้เรื่อยๆหรือเปล่า
ไหนลองดูซิอ๋อมันมีหลอดอยู่ไว้หลอดที่จะแบบทำให้เราตกได้แต่เราก็บินไปได้ประมาณนี้อยู่ไง
โอ้อา
โอ้แล้วก็มีของเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะตรงนี้ไม่รู้ว่าใช้ยังไงบ้างไง
เอ้ยพระเอกมาแล
มาแล้วจ้า
้ว
โอ้รอบนี้คือการที่เราได้เหมือนเกาะบาเลียนะเว้ยพัดลมนี่คืออะไรลองดูซิ
โอ้โห เย็นดีมากเลยเจ้ากบเอาอีกเอา
พัดมาเยอะๆ
โอ้ย
อีกอ่ะ
เลยช่วงนี้ร้อน ไม่ต้องกลัวอะไรเลย
นี่มาเปิดกล่องนี้ต่อเลยทุกคน
ไอ้
นี่มัน jetpack เจ้ากบนี่นา
อันเดียวกันกับนายเลย
อ๋อหรือว่าของเติมก็แค่แบบว่าเราได้ของมาล่วงหน้าหรือเปล่า
อาจจะได้ทุกๆด่านมันเลยก็ได้
โอ้โหอะไรกันนี้โอ้ตั้ง700เลยนะเว้ยโอเคโหเซ็งมากเลยแสดงว่าสายฟรีกับสายเติมนั้นก็ไม่ได้ต่างกันมากนี่กล่องนี้นี่ไงได้เป็นพัดลมแม่
เป่า
เป่าแล้วทุกคนนี่เป่ากล่องพวกนี้ไปแล้วก็เดินต่อเลย
นายบินเลยได้ไหมอาจจะเกิบด่านเนี่ย
เอ๊ะบินเลยดิ อ๋อนี่ไงบินได้อยู่เว้ย
โอ้โห รอบนี้ได้ปืน teleport แฮะ
บินข้ามไปเลยนี้แล้วก็มา save ตรงนี้เลยเอ๊ะโดนหนามเอ้ย
จะกบรถน้ำอ่ะ
อันนี้คือใช้ barrier เลยสิโดนไม่เป็นไรเลย
โอ้ โอ้ รอบนี้ได้ถังดับเพลิง
ดับไปเลยเจ้าไฟแล้วก็มาตรงนี้ดับต่อเลยนะทุกคนไฟมันไม่ได้ดูน่ากลัวเลยนะ แฮมเบอร์เกอร์
ว้าว
ของดีเลย
กำลังหิวเลยเนี่ย
แฮมเบอร์เกอร์คือ
งำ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 อร่อยจังเลยอ่ะ
งาม งามงามงาม
โหแต่ละคน
งามงาม เพื่ออะไรเนี่ย
อ๋อกินเพื่อกดปุ่มนี่เหรอปุ่มนี่มันหนักมากใช่ไหม นี่
โอ้โห
แค่จะกดปุ่มก็ต้องกินนะทุกคนนี่ eat burger
งำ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 
ทุกคนกล่องนี้ทุกคนได้เป็นแซนด์วิชมาแซนด์วิช
แซนด์วิช
gravity ด้วยนะเว้ย
โอ้ลอยได้
เอเลี่ยน
อ๋อกินปุ๊บจะลอยแบบนี้เลย อ๋อพอกดกินอีกรอบนึงคือจะตกเว้ย
อ๋อ
นี่ อันนี้เป็นแม่เหล็กนะทุกคนครับซึ่งเราต้องทำการอ๋อดึงมาตรงนี้โอเคแต่ฉันบินได้เลยไหม
ว้า
นี่พวกนายจะบินมาเลยเว้ย
ว่าจะกบขี้โกง
ขี้โกงจริงๆเลยอ่ะ
โอ้ไม่ได้ขี้โกงแค่รวยเฉยๆตรงนี้มีเขียนว่าผมจะ skip one block เลยไหมกด yes ไปเลยละกันทุกคนคือไม่ต้อง skip หรอกโอ้แต่ต้องเติม oh my god
โอ้โห
อ๋ออันนี้บอลลูนอีกแล้วแม่โอเคผมบินเลยละกันทุกคนตรงนี้ไม่ต้องมาลูกโป่งหรอกนะครับ ได้เป็นค้อนอันนี้อีกแล้วนะทุกคน
ทำไมมันเหมือนซ้ำเลย
มันแบบวนไปเรื่อยๆนะแล้วต้องมาทุบไอ้นี่ตรงนี้ไว้ทุบคุกนี่อะ โอเค ทุบทางนี้
ฉลามหายไปไหนแล้ว
ฉันกำลังตามมานะโดดไม่ขึ้นลูกโป่งเมื่อกี้อ่ะ
ตัวหนักเกินแน่นอน
อันนั้นทุกคนเดี๋ยวมาเซตตรงนี้แล้วก็มาเปิดกล่องนี่ดูซิได้อะไรมา เป็นน้ำยาตัวเล็กนะ
เจ็บ
โอ้โหข้างหน้ามีแมลงสาบกับจรวดด้วยอ่ะ
เดี๋ยวนี่มันแมงมุม
อ๋อ
แมงมุมตรงนี้ฉันบินเลยจะไม่ปีนเสียเวลาหรอกเมื่อย รองเท้าความเร็วนะคะผม
แต่จะกบบิน
โอ้ยโอ้ยบินไปไม่ได้ว่ะบนอากาศมันก็ดันมาตรงนี้ว่ะ
เอา
โอ้โห
โอ้ย
คิดไม่ถึงเลยอะเนี่ย
นึกว่าจะบินผ่านได้เลย
พัดลม
ดันไปเลย
โอ้โห เหมือนมีทางหลอกด้วยอ่ะ
ไป เย่
อ๋อมันมีทางผิดทางถูกด้วยนะเคลียร์ปะไปถ้าเกิดไม่มีทางก็ปะโอ้นี่มีทางอยู่ไปได้อยู่
ตามฉลามไปเลย
ด้านขวาแน่นอนใช่ไหมนี่ไง ขวาอีกรอบหนึ่งแน่นอน อ้าวโอเค
ทางไหนก็ได้
ผ่านแล้ว
รู้แล้วกินเพื่อจะไม่ลอยนี่เองอ่ะ
กินไม่อ้วน
เดินมาด้วยเล่นเดิน
<laughs> แล้วถ้าลอยมันจะเป็นไรไหมเนี่ย
มันจะถูกข้างบนน่ะ
ลอยไหนลองลอยดู
ไอ้โอ้ข้างบนมีหนาม
อ๋อมา
อันต่อไปคือ
คืออะไรเอ่ย
แซนด์วิช
โอ้โห
แซนด์วิช ขอทางนั้นเลยแล้วกันบินไปบนหลังคาเลยได้ไหม
<laughs>
นี่ไงแล้วเดินได้เลยเว้ยโหชิลเลย
อ๋อกลับมาเป็นลูกโป่งแล้ว
โอ้ ยเบื่อบอลลูนแล้วเว้
เออมีแต่เดิม
ย
อ้าว
ๆอ้าว
ทางนี้โดดบอลลูน ปึ๊บระวังใบมีดโกนปึ๊บเดินโอ้โหโอ้ยปิดตาหน้าเลย
อ๋อ เกือบโดนทับแล้วจะเกิดเมื่อกี้
จึ๊บ ค้อนเหมือนเดิมนะอันนี้คือแค่ทุบกำแพงอ่ะ
โอ้ยมีเลเซอร์ด้วย
ใช่ระวังระวัง
หลังๆมันค่อนข้างจะจำจีโอ้โหท้อง
ว้าวเราอยู่ที่นี่ตลอดไปเลยได้ไหมเนี่ย
โอ้ยรวยแล้วเว้ย
เออเอาไปขายเลย
โอ้ฉลามใส่กระเป๋าไปดิอันหนึ่งสองอันเนี่ย
โอ้ทองแท้หรือทองม้วน
อาจจะเป็นทองหยิบทองหยอดก็ได้เนี่ย
ไม่
แต่พวกนายระวังนะว่ามีตำรวจกำลังขับรถเดินหน้าถอยหลังอยู่ตรงนี้ แม่สงสัยว่างนะ
ตีเลย
ถูไปเลยไอ้
แอร์ทุบตรงนี้โอ้นี่เขียวอะไรไงเขียวกับแดง
เฮ้ยลงสีเขียวลงสีเขียวพวกนายลงสีเขียว
โอ้สีที่ถูกต้องนั่นเองนะทุกคนนี่ ยาตัวเล็กอีกแล้วสำหรับอันนี้
ไปเลยจะโกบไปเลย
โอ้ นี่ขับเองเราต้องหลบไอ้ใบมีดตรงนี้
ขอช้อนหน่อย
จืบเราได้เจอกับโห Skibidi Toilet ที่มีโอจิอยู่ด้วย
เย่
เดี๋ยวเราลงไปเลยแล้วกันนะทุกคนน้ำนี่สะอาดมาก รองเท้าความเร็วอีกแล้วจืบ กระโดด กระโดดทางนี้ checkpoint เลย
ว่าช้า
หลังๆเริ่มน่าเบื่อแล้วไหม
มาจับเจ
มันมีแต่ของเดิมๆมาทุกคนเติมมาก็ไม่ได้รู้สึกว่าดีกว่าเดิมไงพอฉลามเดินตรงลาวานี่คือได้กลิ่นปลาย่างเลยไหม
เออหอมฉุยเลย
นายจะกินเท้าฉันหรือไงเจ้าก็
โอ้ย
ไม่
ตรงนี้ยิงไปทางนู้นโอเคทุกคนแล้วก็มากดทีตรงนี้แล้วก็วางไปตรงนู้นต่อ ไม่ได้ยากนะครับผมตรงนี้แต่ซับซ้อนนิดหนึ่ง กดเปิดนี่เลยนี่ได้เป็นพัดลมโอ้เป่าหนามตรงนี้ไปนะ กินเลยทุกคนโอ้ฉลามในอ้วนเป็นพิเศษเลยเนี่ยโอ้ยและหลังจากนั้นคือเราควรจะต้องผอมนะเพื่อเดินตรงไม้ตรงนี้
กระโดดด้วยเอา
<laughs> ออกกำลังกายได้เลยผอมแล้วก็เดิน
กินเลย
โอ้ระวังไม้หัก แซนด์วิช gravity เหมือนเดิม
ไอ้เจ้ากบนี่เดี๋ยวฉันจะบินไปข้างนอกเลยนะ
ลองดูซิอยากลองบินมากัน นี่
เจ้ากบไปได้ไงเนี่ย
นายกินอีกรอบหนึ่งสิให้มันตก
พวกเราขี้โกงโคตรฉลาดเลยอ่ะ
นี่แหละทุกคนคะต้องคิดนอกกรอบไปนี่แหละนะในการเล่นเกมนะโอ้แล้วเหมือนว่านี่เหมือนเราจะอยู่ 100% แล้วก็มี lucky block อันใหญ่ตรงนี้แม่
โอ้โห
ไหนลองดูซิเก็บดู เปิดกล่องใหญ่นี้ได้เป็นอ๋อเป็นของทั้งหมดที่แบบที่ฉันเติมมาใช่ไหม
ไม่ได้ของเหมือนกันเลยอ่ะ
สรุปแล้วก็ผ่านแล้วทุกคนครับกับ map สุ่ม lucky block ที่ไม่ใช่ lucky block นะ
ผ่าแล้วดีใจจังเลยว้า
เออขอตัวกลับดาวก่อนล่ะบ๊ายบาย
โอ้โหย
ผ่านไม่พอได้ของฟรีราคา799ด้วยอ่ะ
เออไม่ได้เสียโลสมัครเลย
อุ้ยฉันเติมไปเพื่ออะไรวะแน่ๆ